สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้ Honda City นะคะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ไฟติดครบนะคะทุกท่าน ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตามสภาพตามราคานะคะ สามารถวิ่งทางไกลได้นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะทุกท่าน ใช้ข้ามปีได้สบายนะคะ รถสภาพตามรูปนะคะ ท่านใดสนใจก็ดูรูปประกอบการตัดสินใจไปด้วยนะคะทุกท่าน เป็นรถยนต์ Honda City นะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะทุกท่านตามรูปนี้เลยนะคะ ราคาเบาๆ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สภาพคือเครื่องเกียร์ดีค่ะ พร้อมวิ่งทางไกลได้เลยนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะ ภายในยังโอเคอยู่นะคะ กระจกเป็นมือหมุนตามรูปนะคะ สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ถ้าถูกใจแนะนำเดินทางไปดูรถประกอบการตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีนะคะทุกท่าน เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แอดมินมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ